ภาครัฐและเอกชนค่ะรวมพลังจัดกิจกรรมเก็บขยะปล่อยเต่าทะเลปลาฉลามเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายวุฒิศักดิ์เริ่มกิจการรองนายกเมืองพัทยาเป็นประธานเปิดกิจกรรมเก็บขยะปล่อยเต่าทะเลปล่อยปลาฉลามเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีนายสุเทพเจือละอองผู้อำนวยการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สองผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวและชาวบ้านชุมชนเกาะล้านเข้าร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้ โดยสำหรับกิจกรรมพัทยา Underwater Cleaning ณ เกาะล้านเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างสำคัญของการนำแนวคิดเชิงนโยบายมาสู่การลงมือปฏิบัติจริงโดยเฉพาะการเก็บขยะใต้ทะเลและการปล่อยเต่าทะเลกลับคืนสู่ธรรมชาติซึ่งเป็นการฟื้นฟูระบบนิเวศและสร้างจิตสำนึกในการดูแลทะเลอย่างยั่งยืนและเป็นพลังสำคัญในการสืบสานภารกิจดูแลสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่เป็นมรดกสำหรับลูกหลานในอนาคตต่อไป
นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยานำคณะผู้บริหารพนักงานพร้อมช้างแสนรู้ เจ็ดสิบสาม เชือกร่วมขบวนพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบสาม พรรษา พิธีเริ่มต้นด้วยขบวนเฉลิมพระเกียรติชื่อชุดเฉลิมฉัตรสุรเสียงสรรเสริญพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวอันยิ่งใหญ่อลังการจากนั้นนายกำพลตันสัจจาเป็นประธานในพิธีวางพุ่มทองพุ่มเงินเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะพร้อมนำกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและกล่าวคำถวายพระพรชัยมงคลทรงพระเจริญร่วมกันทั้งพิธี ภายในงานยังมีการขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีจอมราชาเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอีกหนึ่งไฮไลท์ของพิธีคือการแสดงถวายพระพรชุดพิเศษโดยมีช้างแสนรู้จำนวนหกเชือกนำขบวนถวายพวงมาลัยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์อย่างน่าประทับใจสวนนงนุชพัทยาขอร่วมจารึกความภักดีแด่พระมหากษัตริย์ไทยผู้ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยตลอดมาด้วยความจงรักภักดีอย่างสูงสุด
นายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนำข้าราชการประชาชนจิตอาสาร่วมพิธีศาสนามหามงคลถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายหลังจากเสร็จพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมผู้ร่วมพิธีได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์ณห้องประชุมอาคารศาลาประชาคมจังหวัดสมุทรปราการ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้นำข้าราชการทหารตำรวจถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยการประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความขยันหมั่นเพียรซื่อสัตย์สุจริตและน้อมนำแนวพระราชดำริมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน